ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อยากฟังสองด้านสื่อแบบช่องนี้ไม่ค่อยมี ญาติก็เปิดบิลมาสองแสน สองแสนห้าขายไม่ได้แต่ไม่ได้แจ้งฟาร์มเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ศึกษาเองครับผม คือวันนี้จริงๆแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าบริษัทไหนก็แล้วแต่นะครับที่มันมีแบบนี้นะครับสำหรับผมนะผมก็บอกว่าวันนี้สำหรับผมนะมุมมองของผมนะดิไอคอนมีจุดบอดอยู่จุดหนึ่ง ก็คือตรงการเปิดบิล สองแสนห้าหมื่น เนี่ยที่ปล่อยให้ใครเปิดก็ได้อันเนี้ยมันจึงทำให้แม่ทีมใช้อ่าใช้อันเนี้ยไปหลอกให้คนเปิดเยอะๆเพื่อแม่ทีมจะได้ค่าคอมเยอะ อันเนี้ยผมบอกเลยครับว่าเป็นความบกพร่องของบริษัทดิไอคอน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าจะให้ดีและให้สวยก็คือหนึ่งทุกคนมาเปิดบิล สองพันห้าร้อย หมดเลยนะครับถ้ามุมมองผมนะทุกคนมาเปิดเนี่ยทุกคนเข้ามาใหม่เนี่ยคุณเปิดได้แค่ สองพันห้าร้อย คุณจะเปิด สองหมื่นห้าพัน ได้คุณต้องมีนะครับองค์กรคุณมีการซื้อสินค้าอย่างน้อยนะครับ สามหมื่น ขึ้นไปคุณถึงจะเปิดเป็น สองหมื่นห้าพัน ได้เพื่อกินผลต่าง หลังจากนั้นในยอดคุณจะต้องมียอดขายเท่าไหร่คุณถึงจะเปิด สองแสนห้าพัน ได้ นะครับ อันเนี้ยอันเนี้ยผมบอกเลยครับว่ามันเป็นจุดที่ทำให้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรแม่ทีมเอาไปหลอกเพื่อให้คนซื้อเยอะๆเพราะว่าแม่ทีมแน่นอนครับไอ้แม่ทีมที่มันรู้อะสมมุตินะครับมันพูดให้คนเปิด สองพันห้าร้อย มันได้ค่าคอมเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นมันมีแพ็กเกจใหญ่มันก็พยายามเกลี้ยกล่อมพยายามหลอกพยายามล่อพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาเปิด สองแสนห้าหมื่น เพื่อมันจะได้ค่าคอมเยอะๆ อันเนี้ยผมยอมรับนะครับผมก็บอกว่าผมก็ตำหนิดิไอคอนว่าไม่สมควรที่จะให้เปิดแบบนี้เพราะการเปิด dealer อะไรแบบเนี้ยจำนวนเยอะๆเนี่ยไม่สมควรที่จะให้ใครก็ได้มาเปิด มันน่าจะเป็นเหมือนกับว่าเฮ้ยคุณจะต้องขึ้นระดับนี้ระดับนี้คุณถึงจะมีสิทธิ์เปิด dealer ได้ ถูกป่ะ แต่ทุกคนเข้ามาต้องเข้ามาเริ่มต้นใหม่หมดทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่วันนี้ยังไม่รู้เหวรู้หาอะไรเลยเข้ามาถึงสามารถเปิด สองแสนห้าหมื่น ได้เนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นช่องทางให้แม่ทีมเอาไปหลอกคนอื่นได้ มันเป็นช่องโหว่ อันนี้ผมก็บอกว่าเฮ้ยบริษัทดิไอคอนพลาดตรงนี้ แม่ทีมเป็นตัวดีถูกต้องผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้คนที่หลอกไม่ใช่บริษัทอย่างเดียวแต่เป็นแม่ทีม มันเป็นนโยบายจากระดับบนค่ะ ถูกต้องครับมันเป็นนโยบายจากระดับบนก็ผมถึงได้บอกไงว่าอันนี้คือความผิดพลาด นะครับ มันเป็นนโยบายจากระดับบนแต่คนที่ไปหลอกคือแม่ทีม ถูกต้องหรือเปล่าครับ เพราะแม่ทีมต้องการอะไรครับต้องการค่าคอมเยอะๆเลยไปหลอกเขา ถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันก็ทั้งบริษัททั้งแม่ทีมเนี่ย คือร่วมกันไง แต่วันนี้มันกลายเป็นบริษัทอย่างเดียวไง ใช่เลยครับผมก็รับข้อมูลแบบนี้ นะ อันนี้คือมุมมองผมอะครับผมถึงได้บอกไงเฮ้ยเราคุยเอาข้อมูลจริงเราเอาเรื่องจริงมาคุยกันเราเอาประเด็นมาถกเถียงกันมาวิพากษ์วิจารณ์กันไม่ต้องเชื่อผมแต่ลองวิเคราะห์ในสิ่งที่ผมพูดว่าเฮ้ยมันใช่ไหมมันตรงไหมมันไอ้นี่ไหม แม่ทีมกำลังจะตามมาค่ะ นะครับแม่ทีมกำลังจะตามมา <laughs> จะรอดูนะ จะรอดูนะครับคำว่าแม่ทีมตามมาเนี่ย กี่บริษัทแล้วที่แม่ทีมตามมานะ กี่บริษัทแล้วที่บอกว่าแม่ทีมตามมา อ่าโฟเล็กถามดีจับแม่ทีมได้เท่าไหร่ช่วยตอบผมหน่อยสิครับ นะ ไอ้พวกที่เป็นมันนี่เกมเลยไม่ต้องพูดถึงสินค้านี่เลยเอาพวกบริษัทมันนี่เกมที่ผ่านมา จับแม่ทีมได้เท่าไหร่ช่วยตอบผมหน่อยครับ มีแต่จับบริษัทแล้วก็เปลี่ยน เพราะถ้าจับแม่ทีมเหล่านี้จริงๆมันจะไม่มีคนมาหลอกได้หรอกคุณคิดว่าไอ้พวกแม่ทีมที่มาหลอกๆเนี่ยมันเพิ่งมาสดัก เพิ่งมาสมัครบริษัทดิไอคอนบริษัทแรกหรือว่ามันมาจากบริษัทอื่น ถามเลยนะครับ และผมก็บอกเลยครับว่าวันนี้สำหรับผมนะมุมมองสำหรับผมมันมีแม่ทีมที่ต้องการคืออะไรครับตอนนี้ลูกทีมกู ลูกทีมกูอะนะครับ มีประมาณ สามสี่ พันคนมีประมาณ ห้าพัน คนมีประมาณหมื่นคนถ้ากูอยู่ที่บริษัทเนี้ยรายได้กูจะลดไปเรื่อยๆรายได้กูจะลดไปเรื่อยๆเพราะอะไรครับเพราะมันไม่มียอดขายใหม่ แล้วกูจะเอาแม่ทีมกูนะเอาลูกทีมกูทั้งหมดอะหมื่นคนไปได้ยังไง กูก็ต้องทำให้บริษัทนี้มันเจ๊งทำให้บริษัทนี้เสียชื่อเสียงทำให้บริษัทนี้จบไปก่อนเมื่อบริษัทนี้จบกูก็จะได้ย้ายลูกทีมกูทั้งหมดไปบริษัทใหม่แล้วกูก็บอกกับลูกทีมกูว่าเนี่ยนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับบริษัทนี้นะครับมันไม่นี่ไปแต่เนี่ยพี่น่ะโหเนี่ยเห็นป่ะพาไปแจ้งความดำเนินคดีเราไปบริษัทใหม่กันบริษัทนี้ชัวร์แน่นอนได้แน่นอนรวยแน่นอนอ่ะไป พอไปปุ๊บพอมันไปปุ๊บลูกทีมทุกคนซื้อสินค้าใหม่ไหม ซื้อสินค้าใหม่มันได้ไหม มันได้ มันได้ ถูกต้องไหมแต่ถ้ามันอยู่ที่บริษัทเดิม ลูกทีมเก่าๆแน่นอนครับก็ไม่ได้ซื้อสินค้าแล้วเพราะสินค้ายังขายไม่หมดอะไรยังไม่หมดถูกต้องไหม พวกมันรายได้ก็จะถดถอยลงไปถูกต้องไหม นี่คือความจริง นี่คือเรื่องจริง เพราะฉะนั้นวันนี้ดิไอคอนมันมีขบวนการนี้อยู่หรือเปล่าล้มบริษัทดิไอคอนเพื่อจะเอาลูกทีมของตัวเองอะไปที่อื่นและให้เขาไปซื้อแล้วเสียซื้อเงินใหม่นะเพราะเขาซื้อสินค้าเมื่อไหร่พวกแม่ทีมเหล่านี้ได้ตังค์ได้ค่าคอมมิชชั่นได้ไอ้นี่ถูกป่ะแต่อยู่ที่บริษัทเก่าคนเหล่านี้ซื้อซ้ำซื้อน้อยแล้วถูกต้องไหม มันก็มีองค์กรอยู่เท่านี้ ใช่ค่ะ เห็นป่ะนะ แม่ทีมไม่ออกโหนกระแสก็ต้องโดนเหมือนกันนะ แม่ทีมที่ออกโหนกระแสแม่ทีมที่ออกทุกรายการผมบอกเลยครับต้องดำเนินการให้หมดเพราะคนเหล่านั้นแหละครับคือตัวร่วมขบวนการและคนเหล่านั้นแหละครับคือคนที่เสียผลประโยชน์ เพราะอะไรครับถ้ามันไม่เสียผลประโยชน์มันจะมาโจมตีบริษัททุกอย่างได้ยังไงสิ่งที่มันพูดไม่มีบริษัทไหนดีเลยทั้งทั้งที่มันรับเงินจากบริษัทมาไม่รู้เท่าไหร่จริงหรือเปล่า เบนซ์ก็ได้รับ แหวนเพชรก็ได้รับ นะเงินค่าคอมอะไรก็ได้รับ แต่มันบอกบริษัทไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้ แต่มันได้รับเงินมาเท่าไหร่ ใช่หรือเปล่า พวกนี้คือพวกที่เสียผลประโยชน์หรือเปล่า แล้วเอามาเพื่อจะโจมตีบริษัท เพราะมันขาดผลประโยชน์กับบริษัทหรือเปล่า อุ๊ยเอาความจริงมาพูด โค้ชกุ้งขายของออนไลน์ ผมกล้าพูดความจริงครับ เพราะผมรู้ขั้นตอนครับว่าพวกมันจะทำยังไงอะไรยังไง ทำวิธีไหนอะไรยังไงมันเอาขายของไปตัดราคาแบบไหนอะไรแบบไหนผมรู้หมดครับ อ่า เพราะฉะนั้นผมบอกเลยครับว่าแล้วไอ้คนคือวันนี้ถ้าเป็นผู้เสียหายจริงนะครับผมบอกเลยเป็นผู้เสียหายจริง เป็นไปไม่ได้ที่มันจะให้สัมภาษณ์แบบนั้น เพราะอะไรครับ ถ้าผู้เสียหายจริงแสดงว่ามันไม่เคยทำธุรกิจมาเลยมาเจอบริษัทนี้บริษัทแรกแล้วเสียเงินกับบริษัทนี้บริษัทแรก มันจะไม่รู้เรื่องราวต่างๆแต่อันเนี้ยมันเล่าได้เป็นฉาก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  มันไม่ได้เพิ่งจะทำดิไอคอน คำถามคือมันทำมากี่บริษัทแล้ว มันย้ายมากี่บริษัทแล้ว มันย้ายมากี่บริษัทแล้วมันทำมากี่บริษัทแล้วแล้วมันก็รู้ว่าเฮ้ยทำยังไงนะ เพราะว่าอะไรครับเพราะคุณมีองค์กรเป็นหมื่นก็จริง นะแต่ถ้าไม่ได้ซื้อซ้ำคนเป็นหมื่นก็ไม่มีความหมายเพราะมันไม่มีรายได้ ถูกต้องหรือเปล่าครับแล้วคุณจะทำยังไงให้คนเป็นหมื่นของคุณน่ะ สร้างรายได้ให้กับคุณนั่นก็คือต้องทำให้เขาซื้อสินค้า แล้วซื้อสินค้าที่บริษัทเดิมเขาไม่ซื้ออยู่แล้วเพราะเพิ่งซื้อไปก็ต้องไปที่บริษัทใหม่ จะจะไปทั้งบริษัทใหม่จะทำยังไงล่ะครับถ้าไม่โจมตีบริษัทเก่าก่อนไม่ทำให้บริษัทเก่าล้มก่อนไม่ทำให้บริษัทเก่าเสียชื่อก่อนจะย้ายไปบริษัทใหม่ได้ยังไง จะเอาลูกทีมไปได้ยังไงจะบอกกับลูกทีมยังไง เพราะฉะนั้นก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อล้มบริษัทเก่าให้ได้ เพื่อโจมตีบริษัทเก่าให้ได้เพื่อทำให้บริษัทเก่าเสื่อมเสียชื่อเสียง แล้วเสร็จแล้วก็จะได้บอกกับลูกทีมของตัวเองเดี๋ยวไปหาบริษัทใหม่กันไปที่บริษัทใหม่กันแต่มันก็ไปเป็นแม่ทีมบริษัทใหม่ แล้วก็อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไป มันก็ใช้วิธีแบบเดิมเพราะอะไรครับ เพราะ ลูกทีมมันไม่ได้ซื้อซ้ำแล้ว นะ นี่คือวิธีการนี่คือขบวนการของพวกมันขบวนการของแม่ทีม วันนี้ผมบอกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นทนายไม่ว่าจะเป็นรายการรายการต่างๆนะครับ คุณกำลังถูกแม่ทีมใช้เป็นเครื่องมือกันหรือเปล่า คุณกำลังถูกถูกแม่ทีมใช้เป็นเครื่องมือกันหรือเปล่า โอเคครับนะครับคิดเหมือนกันค่ะโอเคครับผมย้ายไปที่ใหม่ต่อรองกับบริษัทใหม่ขอค่าตัวถูกต้องครับถูกต้องครับ อาจมีหน้าหงายพูดก็มีเหตุผลน่าจะรู้ น่าจะไม่ทันค่ะพูดก็มีเหตุผลน่าจะรู้ไม่ทันค่ะ เขาจะพูดกับบริษัทมันดีกว่านะครับเปย์มากกว่าถูกต้องครับโอเคครับวันนี้ก็สามทุ่มฝ่าแล้วเดี๋ยวยังไงขอตัวลงพักผ่อนก่อนอย่าลืมนะครับผมจะตัดคลิปนะครับอันเนี้ยที่ผมไลฟ์สดเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะโหลดลงมาแล้วผมจะตัดคลิปนะครับก็ความยาวประมาณสิบนาทีสิบนาทีสิบนาทีนะแล้วเอาไปลงไว้ในช่อง YouTube นักรบไม้กระดกเสร็จแล้วนะครับผมก็จะตั้งเป็นอัลบั้มว่าวันนี้ของวันที่เท่านี้วันนี้ของวันที่เท่านี้วันนี้ของวันที่เท่านี้ใครอยากจะไปฟังซ้ำฟังเพิ่มเติมหรืออยากจะไปแชร์ให้คนอื่นที่เขาฟังเยอะๆนะครับเพื่อจะได้ อ่าเขาเรียกอะไรทำให้สังคมตื่นรู้เพิ่มมากขึ้นจะได้เห็นอีกแง่อีกมุมหนึ่งนะครับถ้าเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดมันมีประโยชน์มันดีก็ช่วยกันครับวันนี้พวกเราต้องช่วยกันอย่าหวังพึ่งสื่อครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ